สวัสดีครับแม่แม่ FC ครับอันนี้คุณตาก็ได้พา น้องถุงเงินมาเลี้ยงทานหญ้านะครับ ผมมาทานหญ้าเสร็จ ก็เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำนะครับ ตอนนี้มาปล่อยทานหญ้าเนาะ ครับผมมาปล่อยเลี้ยงธรรมชาตินะครับ ผม มาปล่อยธรรมชาติเนาะไม่ได้ ไปไหนเนาะ ครับ เดี๋ยวคุณตาก็ได้จะพาไป อาบน้ำเหมือนเดิมนะครับ ผม มาลูกมา ปล่อยเลี้ยงเสร็จก็พาไปอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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  มามามา โอ้ไม่อยู่เลย เอา มาลูกมา มามา มาลูก มามามาละมา มา มา มาเลยมามา มามามา นี่มามาลูกมา มามา มาเลยมา มาเลยมามามานี่มามา ก็พามาแล้วมาถึงที่อาบน้ำแล้ว มาทานหญ้าเสร็จก็จะพาลงอาบน้ำนะครับ ผม ลงไปเลยครับรูปล้อ นู่นครับน้ำใสๆนะครับ ผม ลงไปเลยนะครับ เตรียมตัวลงไปอาบน้ำแล้วถุงเงินของเรา ย่องเบาๆเนาะย่องเบาๆไปก่อน ลงไปอาบน้ำนะครับ เล่นน้ำใหญ่เลย ไปอาบร้อนๆแดดร้อนๆก็จะปล่อยลงอาบน้ำ ถอยมา ถอยมาถอยมา มาลงมามา มาแล้วมา ไม่ให้ลงลึกครับผมไม่ให้ลงลึกครับมา มามามา มาลูกมา มา มาลูกมามา ต้องเรียกไว้บ่อยๆนะครับเพื่อไม่ให้ลงลึกนะครับ ไม่ลงเล่นที่แถวๆนะนี่เนาะ ชอบแดดร้อนๆอย่างนี้นะชอบนะครับผม ถุงเงินเราชอบน้ำเย็นสบายดี <laughs> ตาปล่อยทานหญ้าเสร็จนะครับผม ปล่อยทานหญ้าทานอะไรเสร็จก็เอามาลงเล่นน้ำ ดูเล่นเลยครับผม เล่นอย่างสนุกเลย ถุงเงิน มีอ่างน้ำใหญ่ส่วนตัวเลยนะครับผมอ่างน้ำใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับผม ดูเล่นนะครับผม เล่นเหมือนเด็กเนาะ ถ้าเจอน้ำก็สนุกใหญ่เลยนะครับ แดดร้อนๆอย่างนี้เนาะน้องก็ชอบนะครับผม <laughs> คุณตาปล่อยเลี้ยงทานหญ้าเสร็จก็มาอาบน้ำนะครับผมแดดร้อนๆนะครับผม อากาศดีๆนะครับผม ช้างกับน้ำชอบมากแล้วครับถูกกับน้ำคุณตาไม่ลงลึกนะครับผมไม่ได้ลงลึกนะ <laughs> มีความสุขครับผมมีความสุข ที่ได้เล่นน้ำเนาะ ครับสวัสดีครับแม่ FC นะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับดู ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกด ติดตามให้น้องถุงเงินด้วยนะครับคลิปน้องถุงเงินมาเล่นน้ำนะครับคนเดียวเนาะ แต่เล่นคนเดียวแต่ก็สนุกนะครับผมตาก็เล่นคนเดียวแต่ก็สนุกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับแม่ FC ครับ ขุ่นหมดเลยน้ำขุ่นหมดเลย น้ำหกเลยใส่